ทำไมถึงชื่อ Paul and Kate ใช้โรงงานอะไรผลิตแรงบันดาลใจในการทำ Paul and Kate ช่วยแชร์ trick ทำแบรนด์ใหม่ยังไงให้ขายดีและปัง ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะติ๊กก็จะมาตอบคำถามทุกคนนะคะ เกี่ยวกับแบรนด์ Paul and Kate นะคะ ที่ได้รับแบบคำถามเข้ามาเยอะมากนะคะ ทาง ไอ จี Story นะคะ เกี่ยวกับการสร้างแบรนด์ขนมนะคะ แรงบันดาลใจในการทำนะคะ เพราะว่า industry นี้นะคะ ใหม่มากๆสำหรับแคตตี้เลยนะคะ เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่แคตตี้ได้มาแตะในธุรกิจด้าน food นะคะ ทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะได้แง่คิดในการทำธุรกิจจากคลิปนี้ไปด้วยนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะคำถามที่หนึ่งนะคะทำไมถึงชื่อแบรนด์ Paul and Kate ค่ะ ก็เป็นชื่อของหุ้นส่วนนะคะ Paul ก็คือพี่พอนะคะ ส่วน Kate นะคะก็คือแคตตี้เองนะคะ เป็นชื่อที่ตัดสั้นลงมานะคะ เพื่อให้ได้ตัวอักษรนะคะ สี่ต่อ สี่ นะคะ ให้ตัวอักษรเท่ากันเวลาแบบทำเป็นโลโก้ไปวางที่ไหนนะคะ ก็จะมีความ balance นะคะ ซึ่งแคตตี้กับพี่พอนะคะ ก็รู้จักกันมาแบบว่าโหเกิน สิบห้า ปีได้นะคะ เพราะว่าพี่พอเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทนะคะของพี่ชายแท้ๆของแคตตี้นะคะ ตั้งแต่สมัย เอ แบค ค่ะทุกคนก็รู้จักกันตั้งแต่แคตตี้ยังแบบว่าไม่เข้ามหาลัยเลยนะคะ และก็เรามาทำธุรกิจนี้ด้วยกันได้ยังไงนะคะ ก็เริ่มจากว่าคือปกติเนี่ยก็จะมีบ้างนะคะที่เวลามีอะไรแล้วโทรปรึกษากันนะคะ อย่างพี่พอก็จะปรึกษาแคตตี้นะคะ ในแง่ของการทำธุรกิจออนไลน์นะคะ หรือว่าพวกเรื่องเทรนด์ต่างๆ ในปัจจุบันนะคะ เรื่องแฟชั่นเทรนด์อะไรอย่างนี้นะคะ เวลาพี่พอออกของแบบเช่น Sway เขาทำ Sway ทำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมส่วนแคตตี้นะคะ ก็มีโทรไปปรึกษาพี่พอบ้างนะคะ ในเรื่องของการบริหารบุคลากรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีปรึกษาเรื่อง real estate ค่ะทุกคน คือพี่พอเนี่ยเขาจะมีที่ดินเยอะ แล้วเขาจะมีทำเกี่ยวกับอสังนะคะ มันมีช่วงนึงที่ก็อยากจะแบบเข้ามาแตะในธุรกิจอสังหานะคะ คุยกันไปคุยกันมานะคะ ก็ได้แบบมาร่วมหุ้นทำคาเฟ่กับสตูดิโอกันค่ะ โดยเป็นการแบบเอาตึกเก่านะคะ มา renovate ใหม่นะคะทำเป็นคาเฟ่ชั้นล่างแล้วก็สตูดิโอปล่อยเช่าที่ชั้นบนนะคะคำถามที่สองนะคะ แรงบันดาลใจในการทำธุรกิจ Paul and Kate นะคะ คืออะไรแล้วก็มาจากอะไรนะคะ ก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะคะ ที่เรามาทำธุรกิจคาเฟ่ด้วยกัน พอถึงช่วงที่แบบว่าต้องคิดเรื่องเมนูใช่ไหมคะ พี่พอเนี่ยเขาก็จะให้แคตตี้เนี่ยเป็นคนคิดเรื่องไอเดียเมนูออกมานะคะ ในแง่ของ branding ว่าเมนูยังไงมันถึงจะเข้ากับ branding ของคาเฟ่นะคะ คาเฟ่ของเราคือ flat cafe ใช่ไหมคะคำว่า flat เนี่ยมันควรจะเป็นอะไรที่แบบทานแล้วแบบไม่อ้วนมากอะทุกคนมีความแบบอร่อย happy no guilty อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยคิดไปถึงแบบขนมที่มีความอร่อยแต่ใช้เป็น premium ingredient นะคะ หรือว่าใช้บางอย่างมาทดแทนเพื่อให้ทานแล้วไม่รู้สึกผิดมากนะคะ คือแคตตี้อยาก มีฐานลูกค้าที่อยู่ทั่วประเทศเลยใช่ไหมคะ จากธุรกิจอื่นๆ เช่น Flat Tour มันทูอย่างเงี้ย ถ้าเราทำออกมาแล้วอร่อยอ่ะ เราก็อยากจะให้ลูกค้าเราอ่ะทานได้ทั่วประเทศนะคะ เพราะต้องมีลูกค้าถามแน่ๆเลยว่าเฮ้ยส่ง อี เอ็ม เอส ได้ไหมคะ จังหวัดนั้นจังหวัดนี้จะมีโอกาสได้ทานไหมนะคะ ก็เลยคุยกับพี่พอว่าอยากจะให้ขนมเนี่ยมันสามารถมี shelf life ได้นานๆหน่อย แล้วก็แบบว่าส่งออกไปได้ทั่วประเทศรวมถึงแบบขายต่างประเทศได้ด้วยนะคะ ก็เลยเกิดมาเป็นแบรนด์ Paul and Kate ขึ้นมานะคะทุกคน ซึ่งมาก่อนเมนูขนมในคาเฟ่อีกนะคะ เพราะว่าคาเฟ่ยังเปิดไม่ได้แอดคำถามที่ สาม นะคะ ผลิตที่ไหนอะไรยังไงนะคะ พี่พอลนะคะ หุ้นส่วนของคาตี้นะคะ เขาเป็นเจ้าของโรงขนมค่ะ ซึ่งโรงขนมของเขานะคะ ก็ติด top ไฟว์ ในประเทศไทยนะคะ ผลิตให้กับหลาย ๆ แบรนด์ชั้นนำนะคะ ทั้ง global brand บ้างนะคะ ทั้ง corporate brand บ้างนะคะ ถ้าคือพูดชื่อไป สี่ห้า อันนี้ทุกคนอ๋อแน่นอนนะคะ เพราะว่าแบบเป็นแบรนด์ที่แบบพรีเมียมแบรนด์ด้วยนะคะทุกคน ฉะนั้นเนี่ยแคตตี้นะคะก็จะมีหน้าที่เป็นคนเสนอไอเดีย คิดไอเดีย ใส่ความครีเอทีฟต่างๆนะคะ ส่วนพี่พอนะคะก็จะมีหน้าที่ทำในสิ่งที่แคตตี้คิดนะคะ ให้เป็นจริงออกมาค่ะคำถามที่ สี่ นะคะทำไมถึงเป็นขนมเมอแรงคะก็ระหว่างที่คิดว่าเอ๊ะจะทำเป็นขนมอะไรดีนะคะแคตตี้ก็รู้สึกว่าเมอแรงเนี่ยเป็นขนมที่เราชอบในแง่ของ ingredient ของมัน เพราะว่าส่วนผสมหลักของน้องเมอแรงเนี่ยคือไข่ขาวใช่ไหมคะทุกคนแล้วไข่ขาวเนี่ยเวลาทานนะคะ รู้สึกว่าทานได้เบาแล้วก็ไม่หนักท้องค่ะ แต่ว่าเมอแรงในท้องตลาดที่เราเคยกินนะคะ ทุกคนอย่างเช่นใน afternoon tea หรือที่ใดๆ มันจะค่อนข้างหวานแบบหวานมากนะคะ ก็เลยได้เป็น solution ออกมาค่ะ ว่าอยากจะทำเป็นเมอแรงมิติใหม่นะคะ ที่ไม่เหมือนเมอแรงเดิมๆที่มีในท้องตลาดค่ะทุกคนทางพี่พอนะคะ ก็ได้รับโจทย์นี้นะคะ ไปพัฒนา อาร์ แอนด์ ดี ออกมานะคะ ซึ่งรสชาติต่างๆนะคะที่ก็ได้ใส่ไอเดียไปว่าเฮ้ยอยากจะให้มีรสแบบนี้แบบนี้นะคะ ซึ่งมันก็จะกลายเป็นสี่รสนี้มา ซึ่งเป็นสี่รสชาติที่มีความแตกต่าง แต่ว่าเวลาเอามาทานด้วยกันนะคะ แนะนำว่าถ้าใครซื้อไปลองทาน ให้ซื้อทั้งสี่รสนะคะ แล้วเทใส่ถ้วยแล้วก็ทานวนค่ะ อาจจะเริ่มจาก mix nut นะคะ แล้วไป caramel nut แล้วก็แบบตัดด้วยสตรอเบอรี่ที่แบบเป็นรสผลไม้ขึ้นมา แล้วค่อยปิดด้วยทรัฟเฟิลอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งพอเป็นสี่รสที่ลงตัวอย่างนี้นะคะ ก็เริ่ม อาร์ แอนด์ ดี นะคะ บางรสชาติก็จะผ่านยากหน่อย เช่นสตรอเบอรี่กับทรัฟเฟิลนะคะ ทางพี่พอก็ อาร์ แอนด์ ดี กันประมาณ สามสี่ รอบนะคะ กว่าจะผ่าน ซึ่งทุกรสนะคะที่ก็ได้ใส่ไอเดียลงไปว่าอยากจะให้ทุกรสเนี่ยมีความ crunchy นะคะ คือมีอะไรให้กัดกรึบๆในนั้น เพราะว่าคัตตี้เองส่วนตัวนะคะ เป็นคนที่ชอบทานชานมไข่มุกมากนะคะ มันมีอะไรให้เคี้ยวนะคะ ทุกคนมีเม็ดเม็ดให้เคี้ยวหรือว่านะคะที่ทานน้ำผลไม้เราจะชอบผลไม้ที่แบบมันมีบุมีเฉาก๊วยมีอะไรให้เราแบบว่ามิติในการกัดในการเคี้ยวนะคะ มันก็เลยเป็น reflect จากความชอบของเรานะคะ ออกมาเป็น Product นะคะ อย่างรสสตรอเบอรี่เนี่ยก็จะใส่แบบเป็นเนื้อสตรอเบอรี่อบแห้งแท้ๆนะคะ เวลาเราเคี้ยวสัมผัสแรกก็คือแบบขนมโมแรงที่กรอบและเบาหนึบของผลไม้ปิดท้ายอย่างเงี้ยทุกคนหรือว่าอันนี้นะคะก็จะแบบมีใส่ถั่วเคลือบคาราเมลแท้ๆแปะๆเข้าไปด้วยนะคะ พอทานก็จะแบบเฮ้ยอร่อยแบบคาราเมลแตกในปาก แล้วก็จะมีความเป็นถั่วกรึบและคาราเมลเคลือบอีกกรึบหนึ่งนะคะ มันก็จะมีแบบมิติในการกินขนมนะคะ ซึ่งอย่างเมแรงนะคะ ก็จะเป็น ลายหลักของเรานะคะ แต่ว่าเราก็ยังจะมีขนมอื่นๆออกมาอีกนะคะ ไม่ใช่แค่นี้ค่ะ ก็ฝากติดตามนะคะคำถามต่อไปนะคะ ราคาตั้งอะไรยังไงบ้างนะคะ ก็ราคานะคะถุงเท่านี้นะคะ ราคา เจ็ดสิบเก้า บาทนะคะ ทุกคนซึ่งทาง Paul and Kate เนี่ยก็มีเป้าหมายนะคะ ว่าอยากจะให้ขนมของเรานะคะ เป็น premium snack นะคะ ที่มีราคาน่ารักจับต้องได้ง่ายนะคะ เราก็มีการทำ research ค่ะว่าเมอแรงที่อยู่ในท้องตลาดเนี่ยราคาประมาณเท่าไหร่นะคะ ซึ่งในขนาดกรัมเท่ากันนะคะ ราคาของเราถือว่าเป็นราคาที่น่ารักเลยค่ะ และอีกหนึ่งในจุดแข็งของเรานะคะ ที่เราสามารถใช้ premium ingredient นะคะ แต่ทำได้ในราคาน่ารัก เพราะว่าเราเป็นโรงงานขนมเองค่ะ เราก็ไม่ต้องไปเสียค่าชาร์จในการทำ โอ อี เอ็ม นะคะ ส่วนตอนตั้งราคานะคะ ก็ไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยแค่เทียบกับราคาท้องตลาดเราตั้งเลยนะคะ ก็ต้องมีการคำนวณที่ซับซ้อนมากขึ้นนะคะ ดีด Excel กันนิดนึงนะคะ เพราะว่าตั้งราคาก็ต้องคำนึงถึง cost แฝงต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นได้นะคะ แล้วก็การทำโปรโมชั่นต่างๆ ต้องมี gap ให้กับตัวแทนจำหน่ายนะคะ หรือว่าการเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตในอนาคตนะคะ ที่ต้องโดนพวกค่า จี พี ค่าลง shelf หรือว่าค่า ดี ซี ต่างๆ ค่ะทำยังไงถึงเปิดตัวครั้งแรกก็ขายดีเลยในวันแรกส่งออกไป ห้าพัน กว่าซองนะคะ อันนี้ต้องบอกเลยว่าขอขอบคุณแบบลูกค้ามากๆเลยนะคะ เพราะว่าตอนแรกเนี่ยทางแบรนด์ไม่ได้โปรโมทที่ไหนเลยนะคะ นอกจากใน Instagram ส่วนตัวของคตี้ที่เดียวนะคะ แค่ทางแบบ ไอ จี Story นะคะเป็นหลักนะคะ แล้วก็เป็นการเปิดแบบ Pre-order นะคะ ซึ่งทุกคนแบบมา Pre-order กันเยอะมาก Average ก็คือคนละสี่ห่อนะคะ ทั้งที่เขาเนี่ยไม่เคยลองทานขนมตัวนี้มาก่อน ไม่รู้รสชาติมาก่อนนะคะ หลายๆ คนไม่เคยทานเมอแรงด้วยซ้ำนะคะ แล้วก็ไม่เคยมีรีวิวมาก่อนว่าเอ้ยมันเป็นยังไงมันดีหรือเปล่านะคะ แต่ว่าขอบคุณที่ทุกคนนะคะ ให้ความเชื่อใจกับธุรกิจของคัตตี้นะคะ ที่แบบ pre-order กันเข้ามาเยอะขนาดนี้นะคะ ในวันแรกนะคะที่เปิดส่งนะคะ ส่งออกไป ห้าพัน กว่าห่อเลยก็คือแบบค่อนข้าง over expectation มากๆเลยนะคะ ทุกคน ตรงนี้นะคะฝากถึงผู้ฟัง ผู้ฟังอาจจะรู้สึกว่าอ๋อก็ทำได้ง่ายสิ เพราะว่ามีฐานลูกค้าอยู่แล้ว หรือว่ามีฐาน fanbase อยู่แล้วนะคะ ขอบอกเลยนะคะว่าไม่ค่ะ กว่าจะมาถึงวันนี้นะคะ มันไม่ได้อยู่เฉยๆแล้วได้มานะคะ ทุกคน การที่มีฐานลูกค้ามานะคะ ก็เราก็ใช้เวลาการสร้างมา สิบ กว่าปีเนาะในการทำธุรกิจอื่น ๆ ของเราแล้วเขาชื่นชอบใน Product อื่น ๆ ของเรานะคะ ที่เราทำมาเขาถึงจะเกิดการเป็นความไว้เนื้อเชื่อใจ แล้วก็มาอุดหนุนในธุรกิจใหม่ของเรานะคะ ทุกคนต้องบอกก่อนเลยนะคะ เวลาที่ทำอะไรเนี่ยจะซื่อสัตย์กับตัวเองมากๆนะคะ ถ้าเราชิมเองนะคะ เราไม่อร่อยนะคะ ก็จะบอกตรงๆกับ อาร์ แอนด์ ดี เลยว่าถ้าเรายังไม่อร่อยเองเราไม่ขอออกขายนะคะ ถ้าเราจะออกขายอะไรเนี่ยเราเองนะคะ ต้องรู้สึกอินกับมันอร่อยเองนะคะ เราถึงจะกล้าพูดกล้าโฆษณากล้าเชิญชวนให้คนมาซื้อสินค้าของเราได้นะคะ ก็เหมือนเสื้อผ้านะคะ ที่ทุกคนเห็นว่าทุกวันนี้นะคะคัตตี้ใส่เองเกือบแทบทุกชุด เพราะมันเป็นชุดที่เรารู้สึกว่ามันสวยจริง ๆนะคะ ทุกคนและขนมที่ออกนะคะ เราก็ทานเองอร่อยเองชอบเองม มากๆนะคะ เราถึงจะแบบว่าอินแล้วก็ทำการตลาดมันออกมาได้แบบอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ซึ่ง credibility นะคะมันก็เป็นอะไรที่แบบไม่ได้ได้มาง่ายๆเนาะมันใช้เวลาในการแบบสร้างสมนะคะ ทุกคนถ้าใครนะคะที่ทำอยู่แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยแบบเราให้สิ่งดีๆกับลูกค้าไปนะคะ แล้วแบบว่าวันนี้มันอาจจะยังไม่ได้งอกเงยนะคะ แต่ว่าเชื่อเลยค่ะว่าอนาคตนะคะ ถ้าเราทำซ้ำต่อไปเรื่อยๆนะคะ เราจะได้เริ่มเห็นผลกับมันในอนาคตอย่างคาตี้ก็เองรู้สึกแบบเอ้ยเราก็ขอบคุณตัวเองนะที่แบบที่ผ่านมานะคะ เราทำทุกอย่างแบบด้วยด้วยความเต็มที่มากๆนะคะ พอเราออกธุรกิจอะไรมานะคะ ลูกค้าตามมา support นะคะ เราก็รู้สึกว่าเออมันก็คือแบบผลจากการกระทำในอดีตเหมือนกันนะคะคำถามต่อไปนะคะ วางแผนเริ่มต้นธุรกิจนี้ยังไงบ้างนะคะ ก็ตั้งแต่ day one เลยค่ะ เราก็เซตเป้าหมายของเราค่ะ ว่าเราอยากจะให้ Paul and Kate นะคะ ไป global ค่ะ มีวางขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตต่างประเทศนะคะ ทุกคน พอเรามี goal ของเรานะคะ สิ่งต่างๆที่เราวางแผนต่อๆมาเนี่ยในการทำแต่ละปีนะคะ มันก็จะต้องแบบว่า reflect ไปถึง goal นั้นของเรานะคะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถเดินทางไปในเส้นทางที่ถูกต้องได้ง่ายขึ้นนะคะที่คิดว่าตรงนี้มันก็สำคัญนะคะ ที่เราควรจะมีเป้าหมายที่ชัดเจน ซึ่งตอนนี้นะคะก็มีตัวแทนจำหน่ายนะคะ จากประเทศเพื่อนบ้านนะคะ เริ่มเข้ามาแล้วนะคะสำหรับคาตี้เองก็รู้สึกว่าเออก็ค่อนข้างเร็ว เพราะว่าเราเปิดมาได้แบบว่าพรุ่งนี้นะคะ ถึงจะครบเดือนเองนะคะแล้วก็มีตัวแทนรายใหญ่นะคะ จากกัมพูชานะคะ พนมเปญนะคะ แล้วก็จากประเทศลาวนะคะ เข้ามาซึ่งเขาอ่ะมาสั่งของของเราเปิดบิลแบบ สี่พัน กว่าซองนะคะ โดยทางนั้นที่ยังไม่เคยชิมมาก่อนนะคะ ซึ่งเขาจะชิมตอนที่แบบว่าได้ของไปพร้อมกับล็อตที่เขาสั่ง เราก็รู้สึกว่าแบบ thankful มากๆที่เขาแบบมีความไว้เนื้อเชื่อใจกับแบรนด์เราขนาดนี้นะคะ ทุกคน ซึ่งจะบอกว่าอันนี้มันก็เป็นผลพวงมาจากสิ่งที่เราเคยทำในอดีตเหมือนกันค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ตอนที่เราเคยทำธุรกิจอื่นๆ เช่น Men of Fabric นะคะ Baby Kiss นะคะ เราจะมีตัวแทนต่างประเทศอย่าง Men of Fabric เนี่ยก็จะขายในแบบคนจีน มีลูกค้าฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ มาเลเซียใดๆนะคะ ตัว Baby Kiss เองนะคะ ก็มีลูกค้านะคะที่เป็น agent นะคะ เพื่อนบ้านค่อนข้างเยอะนะคะ พอเรา move ไปทำธุรกิจอื่นนะคะ เช่นเป็นธุรกิจใหม่ยกตัวอย่างเช่นเทสอาคานะคะ ตัวแทนเหล่านั้นนะคะเขาก็แบบตามมา support ในธุรกิจใหม่ของเรานะคะ อย่างล่าสุดนะคะพอเขาที่ไปทำ Life Saver นะคะเขาตัวแทนเหล่านั้นเขาก็ตามมาที่ Life Saver นะคะทั้งทั้งที่เราเนี่ยไม่เคยไปโปรโมทอะไรที่ของต่างประเทศเลยนะคะ อย่าง Paul and Kate นะคะ พอเปิดแบรนด์นะคะ แค่ สอง วันแรกนะคะ ตัวแทนต่างประเทศก็ตามเข้ามานะคะ อันนี้ก็คือเป็นแบบว่าผลจากสิ่งที่ทำไว้แบบในอดีตจริง ๆนะคะ ทุกคนมันก็งอกเงยมาถึงปัจจุบันค่ะ แต่ว่าการที่เราจะทำให้มัน sustain นะคะ หรือแบบยืนยาวได้เนี่ยเราก็ต้องทำตัวใหม่เนี่ยให้ดีด้วยค่ะทุกคนที่สำคัญอันดับแรกเนี่ยค่ะ product ต้องดีจริงค่ะ เพราะว่าถ้าเราขายออกไปในตอนแรกด้วยความเชื่อใจจากลูกค้าเนาะเขาสั่งไปเขาก็ซื้อกินแค่ทีเดียวค่ะ เขาก็ไม่กลับมา repeat ซ้ำนะคะ ฉะนั้น product เนี่ยต้องดีจริงเขาถึงจะกลับมา repeat นะคะทุกคน ขอ how to ลดความเสี่ยงในการทำธุรกิจช่วงนี้ค่ะ ช่วงโควิด สิบเก้า นะคะ ก็ต้องเริ่มธุรกิจด้วยความ lean ที่สุดนะคะ ก็อย่างแบรนด์ Paul and Kate นะคะ ตอนแรกเราก็สั่งผลิตไม่เยอะเลยค่ะ ที่เราสามารถแบบว่าเลือก minimum ขั้นต่ำได้ก็อย่างที่บอกว่าพี่พอเขาเป็นเจ้าของโรงขนมเองนะคะ ก็เราก็เลยมีความโชคดีตรงนี้นะคะ และแคตตี้ก็ใช้เทคนิค pre-order นะคะ ซึ่งก็เป็นเทคนิคเดียวกันกับตอนสมัยที่แคตตี้ทำ Made of Fabric ตอนแรกๆ ถ้าใครเคยดูคลิปตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ ใช่ไหมคะ ก็นั่นนะคะ พอเราใช้การ pre-order ล่วงหน้า สิบห้า วันนะคะ เราก็จะเห็นออเดอร์ที่เข้ามาค่ะทำให้เราสามารถ forecast นะคะจำนวนสิ่งที่เราจะเปิด พี โอ ไปผลิตได้แม่นยำขึ้น แล้วก็ไม่ทำให้สต็อกมัน over จนเกินไปนะคะ เรื่องที่สองนะคะคือการ lean บุคลากรนะคะ อย่างพี่พอเนี่ยจะเป็นคนดูแลเรื่องพนักงานนะคะ เวลาเรารับกันเข้ามาเนี่ยตกลงกันว่าเราจะรับคนที่เขาถนัด multitasking นะคะ ในยุคนี้ multitask คือสามารถทำงานได้หลายหน้านะคะ แล้วก็พอคนนี้ไม่อยู่คนนี้ลาคนนี้สามารถเข้ามาทำแทนได้นะคะ ซึ่งตอนแรกเนี่ยเราใช้เป็นทีมเดียวกันกับคาเฟ่ค่ะ ไปไปมามาคาเฟ่เปิดไม่ได้นะคะ โชคดีที่ Paul and Kate นะคะ ดันแบบเฮ้ยมียอดขายเข้ามาพอดีนะคะ มีอะไรมีงานให้ทำของ Paul and Kate พอดีนะคะ เราก็เลยยังไปต่อได้อยู่นะคะ ซึ่งพนักงานก็ไม่ได้เยอะนะคะ แล้วก็จะเน้นเป็นฟรีแลนซ์เป็นหลักด้วยนะคะทุกคน ซึ่งการที่พนักงานเราได้ทำ multitask นะคะ ก็เป็นข้อดีของตัวเขาเหมือนกันนะคะ ซึ่งพนักงานเนี่ยเราจะได้เรียนรู้งานนะคะ หลายหน้านะคะ ไม่ได้ทำงานเหมือนแค่ robot ที่ทำแค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ และเราเนี่ยก็จะเลือกลงทุนนะคะที่ invest เยอะเนี่ยในส่วนที่มันจำเป็นนะคะ ส่วนที่เราเนี่ยลงทุนและ invest กับมันเลยคือเรื่อง product development นะคะ ในการทำ อาร์ แอนด์ ดี สินค้านะคะ เราค่อนข้าง invest เวลากับมันเยอะมากนะคะ ทุกคน อันนี้จริงๆจะบอกว่าพัฒนาสูตรกันมาตั้งแต่ปีก่อนนะคะ ทุกคนกว่าจะได้ขายก็คือปีนี้ เพราะว่าพอคาตี้ได้มาทำธุรกิจขนมอะคาตี้รู้เลยว่าทุกอย่างมันใช้เวลาจริงๆค่ะทุกคน พอเราพัฒนาสูตรเสร็จนะคะ เราก็ต้องมีส่งไปจดแจ้งอย.ใช่ไหมคะ แต่สิ่งที่นานคือการตรวจสารสกัดค่ะ การที่เราเนี่ยจะใส่ข้างหน้านะคะว่า gluten free cholesterol free trans fat free เนี่ยทุกอย่างนะคะจะต้องส่งตรวจแยกหมดเลยค่ะ ทุกคนไม่สามารถนั่งเทียนเขียนขึ้นมาได้นะคะ ทุกคนส่งตรวจแยกหมดไม่พอนะคะ ทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายในการตรวจแยกหมดเลยค่ะทุกคน แล้วตรวจแยกแต่ละอันนะคะ ต้องตรวจแยกแต่ละรสชาติด้วยนะคะ ฉะนั้นเนี่ยก็จะมี lead time ตรงนี้นะคะ ที่ค่อนข้างใช้เวลากว่า product หนึ่งเนี่ยจะ launch ออกมาได้นะคะ ทุกคนแล้วเราก็ต้องการทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันถูกต้องทั้งหมด เพราะเรามีเป้าหมายว่าเราอยากจะ go global ใช่ไหมคะ การที่เราจะ go global เนี่ยด้านกฎหมายใดๆเนี่ยมันต้องแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ และสิ่งต่อไปนะคะคือเรื่องโปรโมทค่ะ ในสถานการณ์แบบนี้นะคะ เราก็เลยเริ่มต้นจากการโปรโมทโดยใช้ช่องทาง Instagram ของคัตตี้เองอย่างเดียวล้วนๆเลยค่ะทุกคนเพราะว่าก็อยากจะ lean เนาะเราก็ยังไม่รู้ว่าธุรกิจเรามันจะออกมาได้ดีไหมแล้วเราก็ไม่เคยแบบแตะใน industry นี้มาก่อนนะคะ ไม่รู้ว่ายอดขายมันจะประมาณไหนนะคะ ก็เลยใช้โปรโมททาง ไอ จี Story ไอ จี ส่วนตัวของตัวเอง ล้วนๆนะคะ พอสินค้าออกมาได้ปุ๊บเฮ้ยส่งออกไป ห้าพัน กว่าซองนะคะ ดีใจมากนะคะ ก็เริ่มในแบบมีการส่งให้เพื่อนๆที่เป็น เค โอ แอล นะคะ ทานดูแล้วก็แบบว่าเราก็จะไม่ force เขานะว่าเออถ้าชอบถ้าอร่อยแบบช่วยลงให้ได้ไหมแบบคือแล้วค่ะที่ดีใจมากนะคะ ที่ทุกคนชอบหมดเลยถึงกับแบบว่าเข้ามาแอบซื้อเองอ่ะทุกคนแบบมาขอซื้อแบบ ยี่สิบ ซองอะไรเงี้ยพี่นิวเคลียร์คือชอบมากพี่นิวเคลียร์คือชอบรสนี้มากนะคะ พี่นิวเคลียร์เนี่ยน่าจะได้ mixed nut ไปประมาณแบบ หกสิบ ซองเราก็ว่าได้นะคือเขาชอบเขาบอกว่าวันหนึ่งเขาทาน สามห่อทุกคน แล้วก็พอส่งออกลูกค้าในตอนแรกนะคะ ก็กลายเป็นว่าลูกค้าหลายๆคนอะแท็กมาที่แบรนด์นะคะ แล้วก็แท็กมาที่ ไอ จี ของอาร์ตี้นะคะ มันก็เลยเหมือนแบบกลายเป็นแบบ word of mouth ต่อนะคะ เป็นปากต่อปากต่อที่ลูกค้านะคะ เขาแบบแนะนำไปการที่เขาลงไปนะคะ เพื่อนๆใน ไอ จี เขาก็จะเห็นนะคะ แล้วก็อาจจะมีคนมาซื้อตามบ้างนะคะ ซึ่งคาตี้ว่ามันคล้ายๆกับตอนที่คาตี้กลับไปทำแบรนด์ Made of Fabric ตอนแรกเลยทุกคน อ๋อ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ลืมเล่าว่าตอนแรกเนี่ยวางแผนไว้ว่าจะโปรโมทนะคะ โดยโปรโมทไปที่ฐานลูกค้า Fat ทู วัน ทู นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วอะลูกค้าของ Fat ทู วัน ทู เป็นลูกค้าที่มี potential ในการซื้อของมากนะคะทุกคน เพราะอะไรคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีหลาย ๆ แบรนด์นะคะ ที่เป็นแบรนด์ใหญ่หรือรวมถึง global brand นะคะ ที่เขามาทำ collaboration กับเรานะคะ เพราะว่าเขาต้องการที่จะ exchange นะคะ ฐานลูกค้ากับเราแปลว่าเขาต้องมองเห็นมาแล้วนะคะ ว่าฐานลูกค้าของเราเนี่ยเป็นลูกค้าที่เป็นกลุ่มลูกค้าที่มี potential นะคะทุกคน ก็เลยตอนนั้น Paul and Kate ก็เลย plan ว่า เอ้ย เราทำเป็นถุงเล็กนะคะ เป็น trial นะคะกะจะแบบว่าแจกไปกับเสื้อผ้านะคะ ของออเดอร์ลูกค้าที่สั่งเสื้อผ้าโดยใส่เข้าไปให้เขาด้วยนะคะ เพราะว่าเมื่อเรามั่นใจว่าสินค้าของเราเนี่ยอร่อยจริงนะคะ การแจก trial เนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยได้ชิมนะคะ แล้วก็กลับมาซื้อ แต่ไปมามาเนี่ยซองผลิตเจ้าถุงเล็กนะคะ ดันได้ช้ากว่าถุงใหญ่ค่ะทุกคน พอเปิดขายถุงใหญ่ไปแล้วนะคะ ก็มีแบบว่าการไปไลฟ์นะคะ ขายในตอนที่เราไลฟ์ขายเสื้อผ้า Fat ทู วัน ทู นะคะ เกินคาดอีกแล้วค่ะทุกคน ลูกค้าแฟดนะคะ สั่งกันเข้ามาแบบทุกไลฟ์นะคะพันกว่าห่อทุกครั้งนะคะ มีไลฟ์ไป สี่ รอบนะคะ เท่ากับว่าขายแบบลูกค้าแฟดไป สี่พัน กว่าห่อกลายเป็นว่าเราไม่ต้องแจก trial แล้วเพราะว่าคิดว่าลูกค้าแฟดน่าจะได้ซื้อไปลองกันแบบหลายคนแล้วนะคะคำถามต่อไปการทำธุรกิจกับหุ้นส่วนยังไงไม่ให้ทะเลาะกันนะคะ ก็จะบอกว่ามันควรจะเริ่มตั้งแต่ตอนที่เราเลือกหุ้นส่วนเนาะจริงๆอ่ะการเลือกหุ้นส่วนด้วยแบบว่าความถูกจริตในระยะเวลาสั้นๆเนี่ยมันก็ทำให้เรามีโอกาสพลาดได้เหมือนกันนะคะที่ก็มีประสบการณ์มาแล้วนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเลือกหุ้นส่วนนะคะ เก่งอย่างเดียวไม่พอค่ะอยากให้ทุกคนนะคะ เลือกคนที่มีจรรยาบรรณคุณธรรม จริยธรรมนะคะ เพราะว่ามันจะไม่ทำให้เราเหนื่อยใจในการทำงานค่ะทุกคน ถ้าเราได้หุ้นส่วนที่เขามีความแบบแกมโกงนะคะ เวลาทำงานไปเนี่ยแทนที่เราอ่ะจะเอา energy ของเรานะคะไป input กับแบบเอ้ยทำยังไงดีให้เพิ่มยอดขายนะคะกลับกลายเป็นว่าต้องแบบมานั่งคิดแบบเฮ้ยจะแบบหาวิธีอุดรอยรั่วยังไงดี หาวิธีไม่ให้แบบมีคอร์รัปชันยังไงดีนะคะ กลายเป็นว่ามาเปลือง energy กับ partner ของเราแทนนะคะทุกคน และการที่มี partner ที่เป็นคนชอบกินเล็กกินน้อยจะบอกได้เลยว่ามันจะทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยเติบโตได้ยากและอาจจะไปไม่ได้ไกลนะคะ เพราะว่าถ้า partner มารู้กันเองเนี่ยมันก็จะมีความรู้สึกที่แบบไม่ไว้เนื้อเชื่อใจและจากที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็อาจจะมีการถอยหลังนะคะ ธุรกิจมันก็ยากที่จะเติบโตแล้วมันก็จะไปได้ช้า ก็ฝากถึงน้องๆนะคะ ที่กำลังคิดจะทำธุรกิจแล้วมี partner นะคะ ก็อยากจะบอกว่าคนที่เราหุ้นด้วยเนี่ยเขาซื่อสัตย์หรือไม่ซื่อสัตย์เนี่ยไม่รู้นะคะ แต่ตัวเราเองเนี่ยต้องซื่อสัตย์ไว้ก่อน เราต้องมี commitment นะคะกับทุกฝ่ายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งลูกค้านะคะ พนักงานซัพพลายเออร์แล้วก็ partner ของเราและคตี้นะคะก็อยากจะฝากไว้ว่าคนที่เขาฉลาดจริงๆอ่ะการที่เขาได้เจอ partner ที่ดีแล้วอ่ะเขาจะไม่มานั่งกินเล็กกินน้อยกับเงินระหว่างทางค่ะ เขาจะเลือกที่ซื่อสัตย์และจะทำงานไปด้วยกันมันไปได้ไกลกว่า แล้วก็อนาคตมันมีโอกาสที่จะได้ผลตอบแทนมากกว่านั้นอีกเยอะเลยค่ะทุกคนการที่เราแบบว่ากินเล็กกินน้อยระหว่างทาง แล้วเราเสียความเชื่อใจกับการที่เราได้ partner ที่แบบดีๆ มีศักยภาพมาแล้วอ่ะมันแบบไม่คุ้มเลยค่ะทุกคน ฉะนั้นนะคะการทำบัญชีนะคะ ควรที่จะถูกต้องแล้วก็โปร่งใส ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ทุกอย่างเนี่ยต้องสามารถ declare ต่อกันได้นะคะ มีคนกลางในการตรวจสอบบัญชีนะคะ แล้วก็ในการทำบัญชี แล้วซึ่งพี่พอนะคะที่เป็นหุ้นส่วน Paul and Kate ของอาร์ตี้นะคะ เขาก็เป็นคนดีมีจริยธรรมนะคะ คือเขาเนี่ยซื่อสัตย์แล้วก็มีcommitment นะคะ ทั้งต่อตัวเราที่เป็นหุ้นส่วนนะคะซัพพลายเออร์นะคะ พนักงานแล้วก็ลูกค้าแล้วก็ agent ค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยเรามีแบบเป้าหมายและเรามี belief เดียวกันนะคะ มันทำให้เวลาเราแบบคุยหรือจะ make decision อะไรนะคะ มันสามารถไปใน way เดียวกันได้ แล้วก็ไม่ติดขัดค่ะ เพราะเราสองคนนะคะ ก็อยากจะทำให้ธุรกิจเนี่ยเป็นธุรกิจที่ sustain ไม่ได้หวังว่าจะมาทำแล้วก็มาโกยในระยะเวลาสั้นๆ เพราะว่าแต่ละคนนะคะต่างฝ่ายก็มีธุรกิจอื่นของตัวเองอยู่แล้ว การที่จะมาทำอะไรอีกอันนึงเนี่ยมันก็ต้องเป็นธุรกิจที่เฮ้ยทำแล้วแบบมันไปได้ยาวจริงๆ ถ้ามาทำเล่นๆอ่ะก็ไม่มาทำให้เสียเวลานะคะ และการที่จะทำให้ธุรกิจ sustain นะคะคตี้คิดว่าความซื่อสัตย์นะคะ ก็เป็น key หลักที่สำคัญเลยเหมือนกันค่ะ ต่อไปนะคะในเรื่องของป้องกันการทะเลาะเบาะแว้งกันในเรื่องแง่คิดและมุมมองนะคะ คือก่อนที่เราจะมาตัดสินใจหุ้นกันเนี่ยเราต้องรู้อยู่แล้วว่าเราเลือกหุ้นกับคนนี้เพราะอะไรเขาถนัดอะไรในสิ่งที่เราขาดหรือเปล่า แล้วเขาก็ต้องรู้ว่าที่เขามาหุ้นกับเราเนี่ยเพราะเราถนัดอะไรในสิ่งที่เขาไม่มีหรือเปล่านะคะ ฉะนั้นเนี่ยแบ่ง part หน้าที่นะคะกันให้ชัดเจนตั้งแต่ก่อนเริ่มที่จะทำนะคะ ยกตัวอย่างเช่นทางของคตี้นะคะคตี้จะเป็นคนดูเรื่อง online marketing communication branding แล้วก็เทรนด์ใช่ไหมคะ พี่พอจะเป็นคนดูขาเรื่อง operation นะคะ ฉะนั้นเนี่ยสมมติว่าถ้าคตี้จะคิดว่าเฮ้ย packaging เนี้ยสมมติถ้าทำมามี A B C อ่ะคตี้อาจจะส่งไปถามพี่พอว่าพี่พอว่าอันไหนสวยโหวตหน่อยค่ะ สมมติถ้าเขาโหวตมาแล้วมันมันดันไม่ตรงกับเราเนี่ยลังเลว่า สอง อันไหนจะเอาเนี่ย decision หลักก็จะไปกลายเป็นว่าอยู่ที่เรา เพราะว่า เขาก็ไว้ใจเราในแง่ของการทำ branding นะคะ อย่างเงี้ยมันถึงจะแบบไม่เกิดการทะเลาะกันทุกคนนึกออกไหมว่า ใครที่เรามองว่าเขาถนัดอะไร ให้เขาเป็น final decision ในเรื่องนั้นนะคะ มันจะไม่ทำให้แบบการตัดสินใจอะไรยืดเยื้อด้วยค่ะทุกคน อยากให้พี่แคตตี้ช่วยแชร์ trick ทำแบรนด์ใหม่ยังไงให้ขายดีและปังค่ะ วิธีนะคะ ก็เล่าไปตั้งแต่ข้างต้นแล้วเนาะแต่พอตอนแรกเนี่ยออเดอร์เข้ามานะคะ ในแบบวันส่งออกวันแรกเนี่ยห้าพันกว่าซองใช่ไหมคะ หลังจากนั้นลูกค้าก็ได้ไปลองทานกันเรียบร้อยนะคะ feedback ก็คือแบบทุกคนแทบจะชอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์อะพอวันที่ เจ็ด เดือน เจ็ด เราจัดโปรโมชั่นใหญ่นะคะ วันนั้นวันเดียวอะขายออกไปหมื่นซองอะค่ะทุกคนดีใจมากๆนะคะที่ก็เลยคิดว่าอีก key หนึ่งนะคะ ที่ทำให้สินค้าของเราขายดีนะคะ ตอนแรกเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่แบบว่าเออเรามีฐานลูกค้าอยู่แล้วแต่ล็อตสองไอ้ก๊อกสองที่มันหมื่นซองเนี่ยเป็นเพราะว่าสินค้าของเราอร่อยจริงค่ะ ฉะนั้นนะคะก็ product นะคะก็เป็นอีก key สำคัญหนึ่งเลยนะคะ ที่จะทำให้ธุรกิจของเราประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จค่ะ พี่แคตตี้เจออุปสรรคอะไรไหมในการทำธุรกิจใหม่นี้นะคะ ก็จะมีเจอนะคะล่าสุดเลยค่ะ ทุกคนที่เล่าไปเมื่อกี้นี้นะคะ ก็คือวันที่ เจ็ด เดือน เจ็ด นะคะ ที่บอกว่าขายไปหมื่นกว่าซองค่ะ กลายเป็นว่าเราอ่ะ forecast นะคะ ยอดเปิด พี โอ สั่งผลิตไปเนี่ยไม่พอนะคะ ปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าเวลาแพ็คของไม่พอเราจะมีการเติมกำลังคนหรือเปิด โอ ที นะคะ แต่ดันมีเรื่องโควิด สิบเก้า Protocol ที่เขาจะมีการระบุมาจากกรมสาธารณสุขนะคะ ที่ไม่ให้คนอยู่ในที่บริเวณเดียวกันเนี่ยเกินกี่คนนะคะ มันก็ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถเพิ่มกำลังคนแพ็คของได้นะคะ ก็เลยทำให้ของเนี่ยส่งล่าช้าไปนะคะ ประมาณอยู่ในช่วง หนึ่งถึงสอง วันนะคะ ทุกคนก็แอดมินนะคะ ก็ต้องเหมือนแบบว่าไป apologize ทางลูกค้านะคะเราก็ไป apologize กันเต็มที่นะคะ แต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราได้บทเรียนว่าโอเค ในวันที่เราจะจัดโปรโมชั่นใหญ่เนี่ยแปลว่าขนมของเรามันเริ่มติดตลาดแล้วนะ เราต้องมีการผลิตมานะคะ ให้ supply นะคะ เพียงพอต่อ demand ค่ะ ก็ถ้าใครตอนนั้นสั่งไป late ก็ sorry ด้วยนะคะ รอบหน้าก็ปรับปรุงแล้วค่ะ ในอนาคตจะมีรสชาติอื่นๆ เพิ่มอีกไหม มีแน่นอนค่ะทุกคน แต่สี่รสนี้นะคะ เป็นรส original ของเราค่ะ แต่ว่าก็จะมีรสใหม่มาอีกนะคะ และจะบอกว่าอุ๊บไว้ก่อนนะคะ เรื่องนี้ยังไม่มีใครเคยรู้เลยค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ Paul and Kate นะคะกำลังจะมีการทำ collaboration นะคะกับ global brand ค่ะ ไม่ขอบอกเลยนะคะว่าแบรนด์ไหนให้ทุกคนรอไปลุ้นเอานะคะ เป็นแบรนด์ใหญ่ระดับโลกที่ที่เชื่อว่าถ้าพูดชื่อไปนะคะ ทุกคนที่ดูอยู่รู้จักแบรนด์นี้แน่นอนนะคะ เพราะเป็นแบรนด์ที่เราเนี่ยคุ้นเคยกันตั้งแต่สมัยเราเป็นเด็กนะคะ เราก็จะทำเป็นรสของแบรนด์นั้นค่ะทุกคน ซึ่งมีการติดต่อ มีการดีล มีการทำ contract ใดๆเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ในช่วงที่ อาร์ แอนด์ ดี สูตรนะคะ ก็มีการ test ไปล่าสุดนะคะ ก็อร่อยมากแต่ว่าก็ยังไม่อร่อยว้าวสำหรับแคตตี้นะคะ ก็เลยมีการแบบให้ปรับปรุงไปอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวจะแบบ launch ยังไง รอดูกันนะคะ ตื่นเต้นมากเลยค่ะกับโปรเจกต์นี้ ตอนนี้นะคะมีคนถามเรื่องแบบใช้โรงงานอะไรผลิตเยอะมากเลยนะคะ ที่เชื่อว่าหลายๆ คนก็อยากจะมีการมาทำขนมเหมือนแคตตี้ใช่ไหมคะ ก็แนะนำนะคะว่าถ้าใครอยากจะทำธุรกิจขนมนะคะ แต่ว่าอยากจะทำแบบเล็กๆนะคะ ก็อาจจะลองหาโรงงานที่เล็กๆดูนะคะ เพราะโรงงานของพี่พอเป็นสเกลค่อนข้างใหญ่นะคะ แต่อนาคตไม่แน่นะคะ ไว้ไว้อาจจะมารับ โอ อี เอ็ม นะ ตั้งแต่เริ่มถึงตอนขายใช้เวลาเท่าไหร่ ก็ตั้งแต่กลางปีก่อนเลยค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะถ้านับจากวันที่เริ่มเปิด pre-order นะคะ วันแรกคือวันที่ สิบสี่ เดือนก่อนนะคะ วันนี้วันที่ สิบสาม นะคะ ก็พรุ่งนี้นะคะจะครบรอบ Paul and Kate ที่เปิดแบรนด์มา หนึ่ง เดือนแล้วนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะ ยอดขายเปิดดูเมื่อกี้นะคะ จะทะลุ สามหมื่น ซองนะคะ ทุกคนก็เท่ากับว่าเราขายออกไปเนี่ยเฉลี่ยแล้วนะคะ วันละ หนึ่งพัน ซองเลยนะคะ ทุกคนจะบอกว่าดีใจแบบมากๆเลยนะคะ มันเป็นธุรกิจด้าน food อันแรกของแคตตี้นะคะ กับพี่พอด้วยนะคะ คือแบบเราดีใจมากมัน over expectation จริงๆนะคะ ทุกคน แล้วจะบอกว่าที่เห็นอย่างนี้นะคะ ทุก detail นะคะ owner involve หมดนะคะ ไกลแค่ถุงจะเติมจุดเติมอะไรนะคะ คือเรา involve หมดทุกสิ่งทุกอย่างนะ คือ caring for detail จริงๆนะคะ ไม่ได้แบบว่าได้มาง่ายๆนะคะ ทุกคน ถ้ามันจะขายดีก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่สิ่งที่ทำไป invest ไปนะคะ ทั้งแรงกาย แรงใจ เวลา ความตั้งใจ passion ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันสัมฤทธิ์ผลในวันนี้นะคะ แบบดีใจมากจริงๆค่ะ ขอถามว่าถ้าเป็นสินค้าที่มีอยู่ในท้องตลาดอยู่แล้วจะทำยังไงให้ขายดี ก็มันก็จะยากขึ้นมานะคะ อย่างแคตตี้เนี่ย ตอนแรกเนี่ยจะมีการ develop นะคะ snack ตัวถัดไปเนี่ยเป็นบราวนี่กรอบ แต่เป็นบราวนี่กรอบรสชาติต่างๆ แต่ว่าเรา อาร์ แอนด์ ดี ออกมาแล้วแบบมันไม่ว้าว มันไม่ว้าวสักที คือมันอร่อย แต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะแคตตี้ก็เลยตัดสินใจกับพี่พอนะคะว่าพับเก็บเลย ถ้าอะไรไม่ว้าวจริง ไม่แตกต่างจริงนะคะ ไม่อยากทำออกมาขาย เพราะว่าถ้าเราเองยังไม่รู้สึกว่าทำไมเราต้องซื้อของแบรนด์นี้กินอะเราจะไปบอกคนได้ยังไงว่าเฮ้ยให้มาซื้อของ Paul and Kate สินึกออกไหมคะ ถ้าเกิดว่ามันอะเหมือนของท้องตลาดที่มีอยู่ ฉะนั้นเนี่ยถ้า product มันดีและ product มีความแตกต่าง มันจะทำให้การทำ communication นะคะ หรือการทำการตลาดเนี่ยได้ง่ายขึ้นค่ะทุกคน คลิปนี้ก็ขอจบไปก่อนเท่านี้นะคะ เดี๋ยวน้องคลิปนี้จะยาวเกินไปค่ะทุกคน ยังไงก็ขอฝากแบรนด์ขนมนะคะ Paul and Kate นะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ทุกคน ถ้าอนาคตนะคะ น้องได้แบบว่าเฮ้ยขายทั่วประเทศหรือแบบได้ไปขายต่างประเทศนะคะ ก็คลิปนี้นะคะ ทุกคนเป็นคนที่แบบได้มานั่งดูตั้งแต่step ศูนย์ขอบคุณมากเลยนะคะ เป็นอีกธุรกิจหนึ่งที่แคตตี้รู้สึกว่าแบบรักมากนะคะ แล้วก็ใครยังไม่ลองนะคะ ลองไปหาซื้อทานกันดูนะคะ รับรองว่าจะติดใจเหมือนทุกคนค่ะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมไปกดติดตาม Instagram Paul and Kate ด้วยนะคะ ก็จะได้เห็นว่าเอ้ยว่าเราโปรโมทกันยังไงทำ communication ยังไงนะคะ ก็ได้เรียนรู้การสร้างธุรกิจออนไลน์ไปในตัวด้วยค่ะ จะบอกว่าตอนนี้เราก็ขายแค่ทางออนไลน์อย่างเดียวนะคะ มีเข้า Shopee ใดๆนะคะ อนาคตก็ด้านซูเปอร์มาร์เก็ตเดี๋ยวมาว่ากันต่ออีกที่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ